สวัสดีครับ รุ่นนี้ดีคุ้มคลิปนี้พบกับรถยนต์ Eco Car ที่คุ้มค่าเกินราคา กับรถ Mazda สอง รุ่น หนึ่งจุดสาม S Leather สี่ประตูสีดำ ราคาเพียง หกแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท คุ้มค่าแค่ไหนไปชมกันเลยครับ เครื่องยนต์เบนซิน Skyactiv G ขนาด หนึ่งพันสามร้อย ซีซี เก้าสิบสาม แรงม้า ให้แรงบิดสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นิวตันเมตร ประหยัดน้ำมันตาม Eco Sticker ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร ความจุถังน้ำมันสูงสุด สามสิบห้า ลิตร รองรับน้ำมันเบนซิน เก้าสิบห้า จนถึง อี ยี่สิบ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี พร้อมไฟ Daytime Running Lamp เปิดปิดอัตโนมัติ และระบบไฟหน้าปรับสูงต่ำตามน้ำหนักที่บรรทุก กระจกมองข้างปรับและพับด้วยระบบไฟฟ้า ล้อแม็กอัลลอยสีดำขนาด สิบห้า นิ้ว เพิ่มความสปอร์ตด้วยเบาะหนังสีทูโทน และคอนโซลหน้าสีเทา พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน พร้อมระบบเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย หน้าจอแสดงผลเป็นเลขดิจิตอล หน้าจอ Center Display ขนาด เจ็ด นิ้ว พร้อมเชื่อมต่อด้วยระบบ Apple CarPlay เพิ่มความสะดวกสบายขณะถอยจอดด้วยการแสดงภาพและเส้นกะระยะขณะถอย และยังมีปุ่ม Sport Mode ที่ช่วยเพิ่มความสนุกในการขับขี่อีกด้วยครับ ห้องสัมภาระท้ายขนาดใหญ่ สามารถเพิ่มพื้นที่ด้านหลังได้ด้วยการพับเบาะแบบ หกสิบ สี่สิบ ด้านท้ายยังมีเซ็นเซอร์กะระยะ พร้อมส่งสัญญาณเสียงเตือนถึง สี่ ตำแหน่ง หากคุณสนใจรถรุ่นนี้อยู่นะครับ สามารถติดต่อ Mazda Praram7 Group ได้เลยครับ เบอร์โทรอยู่ทางท้ายคลิปนะครับ ขอบคุณครับ